ครับไลฟ์นี้ มีเหรียญส่งมาขายนะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันเลยนะครับเดี๋ยว ผมจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจากจังหวัดไหนนะครับแต่ว่าคุณ ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นเป็น ชาวต่างชาติประเทศเพื่อนบ้านเราหรือเปล่านะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ <laughs> ชื่ออะไรนะครับคุณสิทูวินหรือเปล่านะครับ ก็ส่งเหรียญมาขายนะครับกล่องยังไม่ได้แกะนะครับอันนี้คือคือได้มาแบบนี้เลยนะครับอ่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับ ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดใครที่เข้ามารับชมไม่ทันก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวแกะกันเลยนะครับไปกันเร็วๆเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับส่งมาขายนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าส่งเหรียญอะไรมาขายนะครับแกะเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลา <laughs> ใครที่เข้ามาแล้วก็ไม่ต้องรอนะครับ มาดูกันเลยนะครับเนี่ย อันนี้ส่งมาขายนะครับ น่านี่นะครับแกะให้ดูสดๆเลยนะครับ แกะให้ดูสดๆเลยนะครับว่าส่งมาขายได้จริงๆนะครับ อ่าอันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็พยายาม มือใหม่ลองศึกษาดูนะครับลองดูคลิปให้เข้าใจว่าแบบไหนที่ผมรับซื้อนะครับ เหรียญอะไรที่ขายได้แล้วก็ ต้องดูให้ดีๆนะครับไม่ใช่ว่าดู ดูคลิปไม่เข้าใจแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะขายไม่ได้นะครับต้องดูคลิปให้เข้าใจด้วยว่าแบบไหนที่รับซื้อนะครับ นี่นะครับส่งเหรียญมาขายไม่ยุ่งยากนะครับ ส่งมาหนึ่งเหรียญนะครับ ส่งเหรียญหนึ่งบาทมาขายนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ อ่าโอเคนะครับมีเลขที่บัญชีมาให้ด้วยนะครับเนี่ยส่งเหรียญมาส่งเหรียญมาขายไม่ยุ่งยากนะครับ มีเหรียญแบบที่รับซื้อส่งรูปมาให้ผมดูนะครับถ้าเกิดว่า เป็นเหรียญลักษณะพิเศษก็ส่งเป็นคลิปมานะครับอันนี้เพิ่งแกะกล่องนะครับใครที่เพิ่งเข้ามารับชม ที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับอันนี้ผมแกะกล่องเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามมาพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับบัญชีธนาคารกสิกรไทยเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ เหรียญในลักษณะนี้นะครับผมทำคลิปบ่อยนะครับ เห็นไหมครับ ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ส่งมาขายนะครับส่งมาขายล่าสุดเลยนะครับเนี่ยผมเพิ่งแกะกล่องให้ดูนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงนะครับส่งมาอีกแล้วนะครับเจอกันอีกแล้วเจอกันจริงๆนะครับเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ แน่นะครับอันนี้เป็นปีหกสามนะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ปีหกสามนะครับ วิธีการสังเกตเหรียญเหรียญประเภทนี้นะครับเราเราตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นนะครับ เนี่ยเราตั้งเหรียญด้านก้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับหมุนดูแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ขายได้นะครับเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับอันนี้คือเหรียญหนึ่งบาท พระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงรับซื้อทุกปีพศ ยกเว้นปีพศเดียวนะครับก็คือปีกาญจนาภิเษกนะครับปีกาญจนาภิเษกเหรียญจะต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ เหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับจะไม่เหมือนกับเหรียญหมุนเวียนปกติทั่วไปอ่าอันนี้เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกแบบเนี้ย นะครับด้านก้อยและด้านหัวตรงกันแบบเนี้ยผมไม่ซื้อนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญปกตินะครับเหรียญปีกาญจนาภิเษกออกแบบมาเป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับเหรียญปีกาญจนาภิเษกออกแบบมาเป็นพระเศียรตรงทุกเหรียญนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อปีกาญจนาภิเษกเป็นพระเศียรกลับนะครับ เนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะครับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับพยายามพยายามศึกษาดูนะครับพยายามดูคลิปให้เข้าใจนะครับไม่งั้น ดูคลิปไม่เข้าใจแล้วจะคิดว่าผมมาหลอกอีกนะครับเนี่ยผมอธิบายในคลิปค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแบบที่รับซื้อนะครับ หนึ่งบาทพระเศียรตรงนะครับถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนแบบเนี้ยรับซื้อทุกปีพศ ยกเว้นปีกาญจนาภิเษกเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวโอนเงินให้นะครับเนี่ยซื้อขั้นต่ำเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับส่งมาขายล่าสุดเลยนะครับวันนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับ นี่ใครมีแบบนี้ขายได้นะครับ ใครมีแบบนี้อยากจะขายส่งเป็นคลิปสั้นๆมาแบบนี้นะครับ เนี่ยตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วก็หมุนนะครับ เหรียญหมุนเวียนนะครับย้ำว่าจะต้องเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงรับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ นะโอเคนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ไลฟ์นี้สั้นๆนะครับมารีวิวแกะกล่องให้ดูนะครับว่าเหรียญแบบนี้พบเจอได้จริงๆแล้วก็ส่งมาขายได้จริงๆนะครับหาให้เจอนะครับ <laughs> ดูคลิปให้เข้าใจก่อนนะครับดูคลิปให้เข้าใจแล้วก็ท่านจะหาเจอนะครับ นะโอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้สั้นๆนะครับเดี๋ยวรอบดึกนะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ยาวนะครับลองลองเข้ามารับชมก็ได้นะครับอ่าอันเนี้ยคือผู้ชมอาจจะน้อยนะครับผมมารีวิวแกะกล่องให้ดูเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่สอบถามว่ารับซื้อเหรียญอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม เอาตัวอย่างเหรียญมาให้ดูด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับไลฟ์นี้สั้นๆนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันไลฟ์ต่อไปสวัสดีครับ